เกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้นะครับได้ยกระดับการชุมนุมด้วยการปิดถนนสายหลักหลังจากที่ไม่พอใจคณะรัฐมนตรีที่ยังไม่มีมาตรการประกันราคายางส่งผลต่อการเดินทางลงสู่ภาคใต้เป็นอัมพาต การชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ภาคใต้ได้ยกระดับกดดันรัฐบาลหลังจากที่ไม่พอใจคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.เสนอแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรในระยะเร่งด่วนโดยอนุมัติงบกลางกรณีฉุกเฉินวงเงิน ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเป็นค่าอนุมัติงบกลางกรณีฉุกเฉินนะครับในการสนับสนุนปัจจัยการผลิตขณะที่กลุ่มเกษตรกรยังคงต้องการให้รัฐบาลมีมาตรการในการประกันราคายาง ความเคลื่อนไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง สิบสี่ จังหวัดพื้นที่ภาคใต้รวมตัวกันชุมนุมบริเวณหน้าสหกรณ์สุราษฎร์ธานีจำกัดหรือโคออปอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนจะเคลื่อนกลุ่มผู้ชุมนุมไปปิดถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักในการสัญจรลงสู่พื้นที่ภาคใต้ ทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่องนะครับนอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเคลื่อนไปปิดถนนทางหลวงสาย สี่หนึ่งเจ็ด บริเวณสามแยกตัดใหม่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตึงกำลังดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวด ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกลุ่มเกษตรกรได้ปิดถนนเพิ่มอีกสองจุดโดยก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งได้ปักหลักปิดถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด บริเวณแยกควนหนองหงส์อำเภอชะอวดและบริเวณแยกบ้านตูนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมล่าสุดได้ปิดเพิ่มอีกสองจุดนะครับคือบริเวณถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง บริเวณที่ว่าการอำเภอท่าศาลาและถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด บริเวณแยกหนองดีตำบลทุ่งสงอำเภอนาบอนทั้งขาขึ้นและขาล่อง ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็มีการปิดถนนเพชรเกษมสายพัทลุงตรังถนนบริเวณหมู่สามตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ ขณะที่จังหวัดกระบี่ก็มีการปิดถนนเพชรเกษมบริเวณสามแยกถ้ำเสือในพื้นที่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับมีการปิดถนนเพชรเกษมบริเวณสี่แยกอันดามันจุดตัดทางหลวงหมายเลขสี่กับทางหลวง สี่ศูนย์สาม อำเภอห้วยยอดซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้าท่าเรือกันตังนั่นเองครับ ความเคลื่อนไหวที่เราต้องติดตามกันคืนนี้นะครับทีมข่าว NBT News Focus นะครับปักหลักอยู่ในสามพื้นที่นะครับก็คือที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและจังหวัดชุมพรนะครับเป็นสามจังหวัดใหญ่ที่มีการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางนะครับโดยคุณณรงค์ธีรกุลนะครับผู้สื่อข่าวของเราไปปักหลักติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นั่นเป็นอย่างไรเราติดตามกันผ่านทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับคุณ ณรงค์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บริเวณแยก หน้าอำเภอท่าศาลานะครับโดยมีพลตำรวจโทธวัฒน์บุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองพร้อมคณะเนี่ยนะฮะก็ได้ไปเจรจาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับโดยมีนายอำนวยยุติธรรมแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ได้ไปยื่นหนังสือแล้วก็มีการพูดคุยมีการพบปะโดยทางพลตำรวจโทธวัฒน์บุญเฟื่องก็ก็พูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับบอกว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลแล้วก็ ของครม.ในวันนี้ที่ออกมาถ้าหากว่าดูในเนื้อหาดูในรายละเอียดแล้วส่วนต่างๆนั้นน่าจะเป็นที่พอใจของชาวเกษตรกรได้นะครับแต่ว่า เมื่อมีการพูดคุยก็มีการยื่นหนังสือกันเสร็จก็ก็เลยยืนยันว่าขณะนี้จะมีการแยกย้ายกันไปชั่วคราวแต่ว่าม็อบนั้นยังอาการตั้งเวทีนั้นยังมีอยู่ที่ที่กลางถนนบริเวณสี่แยกหน้าที่ หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าศาลากันต่อและพรุ่งนี้จะมารวมตัวกันในตอนเช้า แล้วก็ตอนตอนห้าโมงเย็นนี่จะมาฟังคำตอบเพราะว่าที่นี่เองก่อนหน้านี้เขารวมตัวกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ว่าด้วยเงื่อนไขต่างๆก็เลยต้องเคลื่อนออกมาอยู่บนถนนนะครับสำหรับจุดนี้เอง
ครับ
ทำให้การจราจร ที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครนั้นก็ ระบายรถเพื่อที่จะผ่านเข้าตัวอำเภอท่าศาลาแล้วก็ผ่านมาทางสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทางตอนเหนือเนี่ยได้ได้สะดวกนะครับไม่เป็นการติดขัดแต่อย่างใดเพราะว่า สายที่ไปปิดกั้นนั้นก็เป็นเป็นช่องทางที่มีการระบายรถได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนที่บริเวณบ้านหนองดีนั้นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีมีพายุทำให้บ้านเรือนประชาชนเนี่ย พัดพังประมาณสิบหลังคาเรือนนะครับ
อืม
ผู้ที่ออกมาชุมนุมประท้วงก็กระจัดกระจายกันไปชั่วคราวตอนพบค่ำก็กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับพายุที่โหมพัดนั้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ทำให้ประชาชนที่มาชุมนุมกันต้องต้องช่วยกันพยุงเต็นท์ต่างๆแล้วก็พอฝนซาลงก็ ก็มารวมตัวกันต่อทางด้านที่สี่แยกควนหนองหงแล้วก็สี่แยกบ้านควนเงินก็วันนี้ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับทุกๆวันที่ผ่านมานั้นมีผู้เข้าร่วมชุมนุมนั้นน้อยกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาครับเพราะว่าอาจจะไป
ครับ
ที่บริเวณ สถานที่ต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทาง
ครับคุณณรงค์ครับ
พลตำรวจเอกประชดรัชตะเย็นสวงรอง รองอธิปรึกษาสบสิบเนี่ยนะฮะพร้อมด้วยพลตำรวจโทจงยุทธเจริญวานิชแล้วก็พลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้วก็ได้มีการแถลงข่าวออกหมายจับผู้ต้องหาคดีฆ่านายศรีชัยบุญนุวงศ์อายุสามสิบปีแล้วก็ยิงนายสิทธิศักดิ์ใจงามได้รับบาดเจ็บนะครับโดยล่าสุดนั้นศาลก็ได้ออกหมายจับนายเกียรติศักดิ์จันคงฉายาว่าโดมบ้านตูนนะครับเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ประกาศให้ ประชาชนโดยทั่วไปแจ้งเบาะแสโดยมีรางวัลนำจับนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ครับคุณณรงค์ครับ หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือกับทางพลตำรวจตรีธวัชแล้วเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นคือต้องรอฟังคำตอบ
ครับ ครับเขาจะมารวมตัวอีกครั้งแล้วก็จะแถลงให้ทุกคนได้รับทราบนะครับเพราะว่าจุดที่นี่ผมได้คุยกับคุณอำนวยยุติธรรมผู้นำ ผู้นำประชาชนที่มาที่นี่เขาบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเท่านั้นที่เป็นการสนับสนุนแบบดาวกระจายกับที่อื่นๆถ้าหากว่าเงื่อนไขที่อื่นๆเขายอมรับกันได้กับกับข้อเรียกร้องที่ประชาชนหรือว่าตัวแทนเกษตรกรเรียกร้องต่อรัฐบาลนะฮะที่นี่ก็พร้อมที่จะสลายการชุมนุมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอฟังคำตอบว่าเป็นที่น่าพอใจหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าหากว่าเขามีข้อแม้ถ้าหากว่าจะมีการจะมีการเชิญเชิญตัวแทนของผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยเขาขอเป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆจุดที่ที่มีการปิดถนนอยู่ในการนี้เข้าร่วมเจรจาเพื่อที่จะต่อรองข้อเรียกร้องกับทางรัฐบาลด้วยครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณคุณณรงค์นะครับ
ครับยินดีครับ
ครับคุณณรงค์ธีรกุลนะครับติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผู้สื่อข่าวของเราคุณนพพรมลิทิพย์ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่นนะครับเราพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับคุณนพพรครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ำคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อตอนนี้นะครับก็กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องราคายางพาราและปาล์มน้ำมันนะครับ ก็ได้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งนี่อยู่ในบริเวณหน้าเวทีปราศัยนะครับ ซึ่งอยู่ภายในสหกรณ์ สุราษฎร์ธานีจำกัดนะครับ หรือโคออปครับ ก็มีกลุ่มแกนนำคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีปราศัยนะครับ แล้วก็รวมถึงการเล่นดนตรีเพื่อให้กลุ่มเกษตรกรได้ผ่อนคลาย แล้วก็ซึ่งพวกเขาจะใช้ที่ตรงจุดนี้นะครับ เป็นที่หลับนอนกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะที่อยู่ตรงริมถนน และบางส่วนก็อยู่บนถนนสายสี่หนึ่งนะครับ เส้นลงใต้ตรงแยกหนองคลีนะครับ ก่อนขึ้นสะพาน จุดตัดแยกหนองคลีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงปิดสถานปิดการสัญจร เช่นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ส่วนบริเวณแยก สายสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ที่กลุ่มประชาชนกลุ่มเกษตรกรพยายามที่จะไปปิดแยก ตรงจุดดังกล่าว ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเข้าตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถยึด ตรงจุดดังกล่าวคืนมาได้นะครับ แล้วก็เปิดการสัญจรให้ประชาชนได้ใช้ตามปกติครับ
ครับคุณคุณนพพรครับเอ่อที่นครศรีธรรมราชเนี่ยทางแกนนำทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือร้องเรียนกับทางพลตำรวจตรีธวัชไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จะเดินทางมาต่อที่สุราษฎร์ธานีแกนนำยังมีท่าทียังไงสำหรับการยื่นหนังสือร้องเรียนและจะเดินทางมาหารือกับ
ซึ่ง
รองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองหรือเปล่าครับ
ครับทั้งกลุ่มแกนนำนะครับที่ ที่ได้พูดคุยกับทางจังหวัดในวันนี้นะครับเขาก็รับนะครับว่าจะ รอพูดคุยกับทาง ท่านพลตำรวจโทธวัฒน์บุญเฟื่องนะครับที่จะเดินทางมาร่วมชี้แจงแล้วก็ร่วมหาทางออกกันนะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่งซึ่งทางแกนนำและก็กลุ่มเกษตรกรเขาก็บอกว่าเขาจะรออีกคืนหนึ่งคืนนี้
ครับ อืม
หวังว่าพรุ่งนี้จะมีคำตอบที่ดีให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ครับ เอาละครับ ขอบคุณคุณนพพรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณนพพร มลิทิพย์นะครับ ก็ติดความเคลื่อนไหวอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเป็น สอง จุดใหญ่ๆนะครับ ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ ที่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเกษตรกร ชาวสวนยางพารานะครับ วันพรุ่งนี้คงต้องติดตามนะครับ ว่าผลการยื่นหนังสือพูดคุยแนวทางต่างๆ จะออกมาอย่างไรนะครับ